ดูงานรอบเย็นนะคะ เก็บงานรอบเย็นการแสดงรอบเย็นของเด็กๆนะคะ เนี่ยวันนี้ก็มาแล้วนะทุกคนเนาะ ตลาดรอบเย็นมีอะไรกันบ้างอาหารนะคะ <coughs> สีเครื่องหม้อนี้นะคะ ถ้าเป็นเจ้เราอยากจะสัมภาษณ์นะคะ แต่พอดี <coughs> เป็น <coughs> ลูกสาวก็เลยไม่คุ้นนะ อันนี้ก็จะเป็นปลาพื้นบ้าน <coughs> แอดมินไม่แน่ใจว่า คุณน้องไปเอาปลามาจากไหนนะคะ แต่ว่าปลาของน้องมาจากสวย นะคะ ลูกสาวได้ปลามาจากไหนลูกเป็นปลา รับเข้ามานะคะ จากไหนลูกหลานเขาบอกท่าตูมอ๋อเป็นปลามาจากท่าตูมใช่ อันนี้ปลาเป็นปลามูลใช่ไหมลูกอ่ะ ปลามูลใช่ไหมเขาเรียกปลาน้ำมูล นะคะ น้องก็จะเอาปลามาจากท่าตูมนะคะเพื่อน เนี่ย เขามีปลาเนื้ออ่อนมาให้ทุกวันเลยนะคะกบเขียดเขาจะตัวสดๆเลย เห็นไหมคะ สดมากจริงๆนะคะ เจ้านี้นะ เนี่ยนะคะ ปลาท่าตูมนะคะ เป็น รสชาติ ปลาท่าตูมจะไม่เหมือนที่อื่นนะคะ รสชาติจะหวานแล้วก็หอมนะคะ เป็นปลาท่าตูมนะคะ สวยจริงๆนะคะสวัสดีทุกท่านด้วยนะคะ สวัสดีขอบคุณหนึ่งเลิฟด้วยนะคะ ที่เข้ามากดไลค์ให้เรานะคะอันนี้ก็ของแม่ไพ วันนี้ไม่รู้แม่ไพมีอะไร แม่ไพไม่อยู่บ่มื้อนี้ นะคะมีน้องๆมาขายแทนนะคะ ไก่หัวปลี หมกไก่หัวปลีนะคะทุกคน อ๋อแม่ไผ่มาแล้ว ทอดนะคะทุกคนเนาะ นี่ จอนะร้อนๆเลยนะคะ คนแกล่งนะคะ ไป เดี๋ยวเราเดินไปต่อนะทุกคนเราเดินไปต่อ ผลไม้เขาน่ากินมากเลยสิ เนี่ยสดมากเลย กิโล60 บาท ลำไยสวยมากนะคะ สดสด กิโลละ60 บาทนะทุกคน ตลาดสุรินทร์มีกระเป๋ามาวางด้วยนะคะ60เหรอไซส์ละ50เหรอ อ๋อ
รู้แล้วว่ามันพูดอะปิดวันไหนทำไมปิดยาวจัง ปิดวันไหน ปิดวันไหนคะ
ไปค่ะไปได้ค่ะ มีปลาทูปลาทูปลาทู35 50นะคะทุกคน ใหญ่นะ ไป เดี๋ยวเราไปดูว่าอาหารพื้นบ้านมีอะไรบ้างนะคะ วันนี้นะคะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นผักกลุ่มพื้นบ้านอาหารพื้นบ้านอยู่ฝั่งนี้ มีหน่อไม้มีผักสะเดานะมีอะไรมานะ เนี่ย มีปลากดด้วย
ไปแบบนั้น ใจหาย ก็แซ่บคนกระจางตำใจ ยังไงพาเขาไปคืน
เป็นคนตาบอดเสียงดีมากเลยนะจีก็มาร้องนะ เนี่ย เฮ้ย เห็ดอะไรอ่ะ เห็ดผึ้งลวกมาแล้วถุงละ100นะจี อ๋อนะคะ อันนี้ก็จะเป็นไข่ละโงกเหรอ ไข่นะคะ
เอาปลาไปไหนจ้าลูก หมูสับถั่วเหลืองค่ะ ขอปลาไปหน่อยนะคะ
ค่ะเพื่อนเราก็มาเก็บบรรยากาศให้ชมกันนะคะ ตลาดสุรินทร์รอบเย็นนะคะทุกคนนะคะ เนี่ยนะคะ เห็ดนะคะ นี่ อย่าลืมส่งกำลังใจกันด้วยนะคะขอบคุณทุกๆเลิฟทุกไลค์ด้วยนะคะ